โอ้ สวัสดีฮะ
ว่าไงคริส
ผมอยากปรึกษาเรื่องผู้หญิงนิดหน่อย
เรื่องผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ขอคุยกับผู้หญิง
จีบสาวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคตามสบายนะ
พ่อฉันน่ะเป็นเสือเลย
เอ้ย
อ้าวบางทีให้คุณโจนาธานช่วยก็น่าจะดีนะคริสอย่างน้อยนายก็ไม่ได้บอก
ใช่ใช่ใช่
อื
ชื่อข้อมูลมันคงไหลรั่วไหลไปที่ไหนไม่ได้หรอกนะ
ม งั้นเรารู้กันแค่นี้นะ
มีรูปพรรณ
อืม
อย่าให้รู้กันทั้งครอบครัวนะ
ไหมฉันอยาก อืม
เอาแค่นี้นะ
อืม
อืม
พี่สาบานว่าพี่จะไม่บอกใคร
สัญญา สัญญาด้วยเกียรติลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย คุณตาโอเค
ได้
อืม
สาบาน
ได้ได้ได้
พี่เจสซี่โอเคนะ
ไม่บอกไม่บอก
พี่ดัฟโอเค
อือฮึ
เยี่ยม
ฉันว่าน่าจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะ
อ่า ตายแล้วมาอีกคนแล้ว
หาตั้งนานอยู่ไหนเนี่ย
ปะโท เจมส์ไม่ใช่เรื่องของแก ออกไปตรงนู้นก่อนไป
เฮ้ยอ่าก็ได้ก็ได้
เล่าใหม่ละกัน ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งแวบแรกคือขยันแหละ เขามีร้านค้าอยู่ที่เมืองนี้ เขาขายของเขาตัวคนเดียว
อืม
เหมือนเขามาเจอกับพี่ชายคนหนึ่งน่ะ ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆนะ ที่เมืองนี้
อืมอืม
ใช่ แล้วเขาก็รู้จักกับพวกอา อาที่เป็น sheriff ด้วย
อืม
อัธยาศัยดี ประมาณนี้ประมาณนี้ ขี้เล่น แล้วผมก็แค่เห็นร้านเขาชอบเอาของมาขายใหม่ๆตลอด ผมก็เลยมาซื้อน่ะ พอเวลาผ่านไปผมก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆ ได้ลูกค้าอะไรอย่างนั้นน่ะ สุดท้ายวันนี้พวกผมก็เลยอยากกินพายอ่ะ พอดีบังเอิญเขาเอาพายมาขายเขาทำอร่อย ผมก็เลยคุยกับเขาทำให้กินอีก ก็เลยชวนกันไปหาของส่วนผสมมาทำอ่ะ แล้วผมก็ปลูกผักทิ้งไว้ ก็เลยชวนเขาไปช่วยเก็บ ระหว่างที่ชวนก็เหมือนได้เล่นกันระหว่างทางอ่ะ เล่นไปเล่นมาผมก็ชอบเขาแหละ อืม แต่บังเอิญบังเอิญเขากลับอยู่ดีๆอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็กลายเป็นไม่พูดไม่จา เงียบไปเลย แล้วก็เดินหนีผมเฉย เหมือนไม่สนใจอ่ะ แล้วพอถามว่าเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วระหว่างที่เดินทางกลับเมืองอ่ะ เขาก็ประสบอุบัติเหตุเหมือนเหมือเอาม้าไปชนกับก้อนหินอ่ะ
อืม
เข้าไปช่วยเขาอ่ะ บังคับให้เขาขึ้นม้านี่มา แล้วเขาก็ไม่ยอมขึ้น ตื้ออยู่นานกว่าจะขึ้นอ่ะ พอมาถึงที่เมืองเขาก็เหมือนมันเมินไปเลย ใช่ งงมากเลย ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
อื
หรือยังไง
ม ฉันว่าบางทีคริสหนูนายอาจจะเริ่มต้นเลยยังไงดีนะจะบอกยังไงดีอ่ะอาจจะเร็วกว่าความรู้สึกของผู้หญิงเกินไปบางทีเขาอาจจะรับไม่ทันหรือเปล่า
คุณอาวิลเลียม คุณอาแอนโตนิโอมั้ง คุณอาสกอตด้วยนะ ที่เจอเขาก็แบบทำอะไรอยู่คิดเข้าไปสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเรื่อยๆอ่ะ
บางทีนายก็ต้องให้เวลาผู้หญิงเขาบ้างอะนะบางทีถ้าเราจู่โจมมากเกินไปบางทีเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือเปล่า
ผมจู่โจมเหรอจู่โจมคืออะไรอ่ะ
เจสซี่เนี่ยอธิบายแทนพ่อได้ไหม
จู่โจมคือการแบบว่า
เข้าหาเขา
เยอะเกินไป
เยอะเกินไปน่ะ
ผมเปล่าเข้านะ ผมก็ทำปกตินะ แต่เหมือนผู้ใหญ่เขาอยากให้ผมเข้าหารัวๆเลย นี่ก็พยายามแบบ
เราอาจจะเข้าหาด้วยความเป็นเพื่อนเข้าไป ค่อยๆตีสนิทดีกว่าไหมค่อยๆสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์กันน่ะ
อืม
นายก็ต้องทำตัวนายให้มีค่าให้ผู้หญิงเขาคิดว่านายคนดีสำหรับเขาที่เข้าใจไหมไม่ใช่
อืม
คริส
เข้าไปตื้อตื้อตื้ออย่างเดียวน่ะ
นายเป็นนอร์แมนนะแล้วนายไปเชื่อคำของใครที่เขาบอกให้นายทำอะไร
ผมเปล่าเชื่อนะ แต่มันก็น่าคิดนะ เพราะเขาก็ดูร่าเริงจริงนะ
เปล่าเชื่อแล้วนายก็ทำตามที่พวกเขาบอกเนี่ยนะนายฟังคำคนอื่นมากกว่าครอบครัวตัวเองเหรอ
ก็เลยอยากหาตามหาครอบครัวไม่เจอเลยอะตอนที่เกิดเรื่องอะ
ไม่ นายก็ต้องสมควรที่จะได้นะว่าอะไรเขาบอกมาอะไรควรทำตามอะไรไม่ควรทำตามอ่ะอีกอย่างคือนายเป็นนอร์แมนนายจะไปทำตัวให้เป็นตัวเลือกให้เขาทำไมฉันเข้าใจว่านายยังเด็กอ่ะเราก็คิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่นายหมายความว่ายังไง
แต่ หาที่พึ่งไม่ได้อ่ะ หาที่พึ่งตอนนั้นไม่ได้อ่ะ
นายมีครอบครัวอยู่นะ
กว่าจะเจอดูสิเขาก็ไปนอนแล้วอ่ะ
นายหมายความว่ายังไงพูดอะไรของนายทุกคนก็ยืนนิ่งนะ
ไอหมอตัวดี
ไม่ผมหมายถึงตอนนั้นไงตอนนั้นน่ะตอนที่
นายไม่สมควรเอาคำพูดของคนอื่นมาคิด
มาติน
ให้มันทำให้ชีวิตของตัวเองลำบากขึ้นด้วยซ้ำนะคริส
อืม
ว่ามาติน
ตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
ก็
ตายแล้ว
อ้าวอ้าว
เออ
นะ
สู้ๆนะ
ทีหลังน่ะเรื่องผู้หญิงเนี่ยมาปรึกษาทางนี้อะนะ
เปล่านะ
บอกฉันมาสิปัญหามันอยู่ตรงไหน
ปัญหาอยู่ตรงไหนเหรอปัญหาคือผมไม่เข้าใจเขาอ่ะผมไม่รู้ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าปัญหาตรงนี้แหละ
ปัญหาคือนายน่ะไปทำตามที่ใครก็ไม่รู้เขาบอกนายให้ทำน่ะบอกว่าต้องรีบใช่ไหมเพราะว่าผู้หญิงเขามีตัวเลือกเยอะ
จะว่างั้นก็ได้มั้งนะแต่ผมก็
แล้วทำไมต้องทำอะไรแบบนั้นด้วย
ก็ได้เร่งเร้าเขานะแค่อยากจะเช็คด้วยว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นน่ะคิดยังไงอะไรแบบเนี้ย
อย่างก็คืออายุแค่เนี้ยเรื่องแบบนั้นน่ะนายไม่ต้องรีบก็ได้น่ะผู้หญิงเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครพื้นเพชีวิตเป็นยังไงแล้วถ้าเขาไปยุ่งด้วยแล้วอ่ะมันจะทำให้ตระกูลเราเป็นไปยังไงหึ
อืมผมก็ลืมไปตอนนั้นน่าจะหน้ามืดตามัวมั้งฮะไม่รู้อ่ะมันแบงค์อ่ะ
ฉันเข้าใจว่าตอนนี้นายอยู่ช่วงที่กำลังตามหาตัวตนอยู่ก็อย่างที่อดัมบอกให้นายน่ะไปใช้ชีวิตกับคนที่วาเลนไทน์ใช่ไหม
จะว่างั้นก็ได้ฮะผมก็อยู่ที่นั่นมาพักใหญ่แล้ว
ลองออกไปผจญภัยเองเพราะว่าอยากรู้ว่าชีวิตข้างนอกนั่นเป็นยังไงใช่หรือเปล่า
ใช่ฮะ
แต่บางทีข้อมูลที่นายได้รับมาจากคนอื่นนะสิ่งที่นายสมควรทำก็คือเก็บแล้วเอามาคิดนะไม่ใช่ว่าใครบอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ตามอย่าลืมว่านายน่ะมีชื่อนอร์แมนอยู่ท้ายชื่อของนายนะอย่างเงียบสิคริสนี่ฉันกำลังสอนนายนะ
คิดอยู่
อย่างที่บอกก็คือตอนที่นายต้องการให้คำปรึกษาพวกพี่ๆน่ะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆหรือว่าสามารถเข้าไปให้คำปรึกษาได้ทันท่วงทีอะแต่สิ่งที่นายต้องทำก็คืออะไรรู้ไหมคิดชื่อของตระกูลเป็นหลักคิดว่าถ้าทำแบบนี้ไปเนี่ยคนเขาจะไปพูดยังไงถ้าเขาบอกว่าเนี่ยดูสิคริสนอร์แมนเนี่ยวิ่งไล่ตามผู้หญิงทั้งวันเลยอ่ะมันฟังดูดีไหมฉันถามหน่อย
แต่ในเมืองนี้ไม่มีใครว่าเลยนะ
แล้วถ้าเขาเอาไปพูดล่ะ
เขาไม่มีใจที่จะยันหรอก
แสดงว่าที่ทำเนี่ยคือจะทำใช่ไหม
ผมเปล่า
ที่พูดมาเนี่ยที่เถียงพี่เนี่ย
ผมไม่ได้อยากทำตามอะแต่มันหลายคนน่ะผู้ชายทุกคนในเมืองเลยก็ได้
สุดท้ายก็คือนายก็ทำตามที่ผู้ชายผู้นั้นบอกใช่ไหมทำตามว่าสิ่งที่ต้องทำน่ะเป็นยังไงหรือว่านายจะถอนนามสกุลออกไปใช้ชีวิตตามผู้ชายพวกนั้นกันล่ะ บอกพี่มา
ไม่เอา ผิดไปแล้ว
สิ่งเดียวอ่ะที่มันทำให้พวกเราต่างจากคนพวกนั้นก็คือ เราคำนึงถึงผลประโยชน์แล้วก็
หาเรื่องชัดๆ
ชื่อเสียงของพวกเราเป็นหลักนะเข้าใจใช่ไหม
ตอนนี้มันลืม
อย่าให้เขามองว่าเนี่ยคริสเนี่ยเป็นเด็กหัวง่ายใครพูดอะไรก็ทำอ่ะเพราะเขาจะไม่มองว่าเป็นแค่นายเขาจะมองว่านายน่ะเป็นน้องของพวกเราแล้วก็เป็นนอร์แมนนะเข้าใจใช่หรือเปล่าคริส
ครับผม เข้าใจฮะเข้าใจแล้วล่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องผู้หญิงนะถ้าทำเพื่อความสนุกนะก็โอเคแต่ถ้าจะจริงจังน่ะบอกไว้เลยว่าต้องมาคุยกับพี่หรือว่าพี่บาตาซ่าก่อนเข้าใจใช่ไหม
ผม เข้าใจครับ ผมจะไม่วู่วามอีกแล้ว ผมจะรอ
เพราะเผื่อว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่มันเกิดเลยเถิดขึ้นมา นายก็รู้ใช่ไหมว่ามัน
ก่อนหน้านี้จะ
อย่าลืมว่าพวกเราก็พยายามที่จะสร้างอะไรที่นี่อะนะนายอย่าทำพังแล้วกัน เราคุยกันแล้วก่อนที่จะออกมาจากอังกฤษนะเข้าใจใช่หรือเปล่า
ครับผม ผมแค่อยากช่วยเขาแค่นั้นเองแต่ ที่เหลือมัน มันมาเองมั้งฮะตามความรู้สึกนะ
ช่วยนะช่วยได้แต่เรามาสร้างฐานพื้นฐานครอบครัวเราที่นี่ให้มันแข็งแกร่งก่อนดีไหม
อืม ก็จริงอ่ะ
อย่างที่บอกคือคนในครอบครัวของเราทุกคนนะยังเจอกันไม่ครบเลย แต่อย่างที่บอกคือว่าเป้าหมายเดียวก็คือเราจะทำให้นอร์แมนรุ่งเรืองที่นี่น่ะนายคิดไว้แค่นั้นพอทุกการกระทำที่นายทำน่ะอย่าให้เขาว่าตระกูลเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจใช่หรือเปล่า ที่พี่อยากจะบอกก็คืออยากให้นายน่ะว่าตัวเองเป็นใคร แค่นั้นแหละ อาจจะมีคนที่ บอกให้นายไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วนายก็ต้องคิดใช่หรือเปล่าว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อนายแล้วก็พวกพี่ๆด้วยอย่าให้เขามาว่าพวกเราว่าสอนน้องชายยังไงถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้เข้าใจใช่ไหม
ครับผม <coughs>
สึกขึ้นทำไม บอกแล้วใช่ไหมว่าทุกครั้งที่พี่สอนน่ะให้ฟัง หันหน้าไปอีกทางหนึ่ง พอเลิกร้องไห้แล้วค่อยกลับมาคุยกับพี่ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
แล้วเรื่องผู้หญิงล่ะสรุปจะเอาไง
ผมจะเลิกไปก่อนแล้วก็หันมาสนใจตัวเองฮะแล้วก็สิ่งที่ครอบครัวฝากไว้เนี่ย ผมอาจจะอยากช่วยทั้งคู่แหละแต่ตอนนี้เหมือนเราต้องเอาตัวเองให้ได้ก่อนที่พี่บอกนะครับ
ใช่ผู้หญิงน่ะถ้าจะให้เขาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นอะไรทีน่ะมันก็ทำได้พี่ไม่ว่าแต่อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ ถ้าสุดท้ายแล้วการที่เราทำทุกอย่างไปแล้วมันได้อะไรกลับมา เราจะเสียแรงเสียกำลังใจเสียพลังงานไปเปล่าๆนะถ้าคนอื่นเขาบอกว่าคนเนี้ยมีตัวเลือกเยอะก็ปล่อยให้เลือกไปเราไม่อยู่เป็นตัวเลือกให้เขาเข้าใจใช่ไหม
เราก็แค่ทำสิ่งที่เราจะทำต่อไปสินะ
ใช่ ถ้านายเติบโตขึ้นชื่อเสียงมีมีทุกอย่างอะสิ่งที่นายต้องการมันก็จะตามมาเองอะรักตัวเองมากๆเข้าใจหรือเปล่า ของที่คู่ควรอ่ะมันมาตอนที่เราอะพร้อมที่จะรับแล้วก็ดูแลมันเข้าใจใช่ไหม
นั่นสินะ ทำไมเราต้องวิ่งหามัน
ก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์มันเพิ่งเริ่มน่ะเรายังไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเป็นยังไงอ่ะ อ๋ออย่าลืมนะว่าถ้ามาปรึกษาฉันน่ะนายจะโดน ขบเข็นอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องเป็นห่วงมันต้องมีน้ำตาแน่นอน
เอ๋ อยากได้ยินคุณตาบ้างอะ
น้ำตาคืออะไร
คุณตาโจนาธานพูด อยากฟังในมุมของผู้ชายด้วย
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องแบบนั้นน่ะถามเขาก็น่าจะได้อะไรมากกว่าที่ถามพี่อะนะ
เขาดูผ่านอะไรมาเยอะนะฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะเดินไปที่โรงพยาบาลไม่สิโรงหมอเพื่อคุยกับคุณหมอลูคัสแล้วฉันก็จะพานายปล่อยกับ คุณลุงโจนาธานแล้วกันคุณโจนาธานน่ะ
แบบ
เดี๋ยวเขาจะให้ทริคนายสักสองสามข้อน่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็ดีครับพี่ ไป อะ
พื้นมันลื่นน่ะ
เอ๋ นั่นมันเอาพี่ของจริง
เอาคิดเอาคิดเห็น อานิวตันนะ
ฮะ ใครนะ
นิวตันนะ
อ่าเมื่อกี้เขาเพิ่งทักผมไป
อืมนี่จะเอาของมาให้เขาไง
ผมไปหาคุณลุงแป๊บนึงนะครอบครัวผมอยู่กันเต็มเลยตรงนู้นนะ
อืมแล้วเมื่อกี้ลื้อทำอะไรผู้หญิงไง
เมื่อกี้พี่ผมมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
เอ๋
<laughs>
เอ้า
ถึงถึงสิบสิบติดเลยสิบนาทีเลยเลยเลย
เอาเลยเลย
ใช่ประมาณ เกือบยี่สิบนาทีได้อะ
ตาอยู่ไหมเห็นคุณตาโจนาธานไหมฮะ
รอบรอบหนึ่งอะ
ไม่เห็นเถอะ
เออ
เอาเจมเห็นคุณตาไหม
ไม่เห็นเนี่ย น่าอยู่ซาลูนหรือเปล่า
เออเดี๋ยวฉันมานะ
ไปไหนอะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
เหรอ ไปไปฉันช่วยฉันหาตาหน่อย
ขอไปนอนตรงนี้แป๊บนึง
โอ้
ไหนโดนดูอะไรมา
เออเปล่านายไม่โดนอย่างฉันก็ดีแล้ว เอ๋
มันแค่ไหนกันเชียวนะ
เอ๋นั่นคุณตาหรือเปล่าเฮ้ยฉัน
ฮะ
แสบตาอยู่
น่าจะ
อ๋อแค่รู้ว่าคุณเป็น sheriff ของที่นี่นะคะ
น่าจะพี่เลย
อ้าวผมไม่ได้เป็น sheriff อะนะผมเป็น
อ๋อ
อ่าตำรวจนะนะ
ไม่ใช่นะ
ที่นี่
ใช่
อ๋อ
เป็น
เชอริฟ
โอ้
ใจ
ตาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้สิ ฉันไม่ไปตกปลาไปเนี่ย
ไปสิ
มันได้สักตัว
ฉันอยากเห็นมีดนายอีกแล้วอ่ะ
ตกก็ที่แกไหล นะ
ฉันอยากดูมีดนายอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
แต่แก
เยี่ยมเลย
เฉือนเหรอ จะไม่มีมีดหรือไง
เอ๊ะใช่ป่ะเนี่ย
ดีขึ้นเรื่อยๆนะลูกชาย
นั่นไงนั่นไงฉันบอกเรา
ตาครับ
หืมว่าไง
ถามอะไรหน่อย
ว่าไงเจ้าคริส
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้อะ
อือฮึ
ตาคิดเห็นยังไงมีอะไรแนะนำผมไหมอะผมไปฟังพี่พริสมาแล้วอะอยากได้ยินฝั่งผู้ชายบ้าง ตาดูประสบการณ์เยอะ
สำหรับฉันเหรอ การเข้าหาผู้หญิงน่ะ
กระซิบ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 
การเข้าหาผู้หญิงน่ะนะ
อ่า
อย่าใจร้อนอย่าทำให้เขาอึดอัดน่ะ ค่อยๆเข้าไปเข้าแบบเป็นเพื่อนก็ได้ทำให้เขารู้สึกไม่อึดอัดใจเขามีอะไรเขาก็อยากคุยกับนายแชร์กับนายได้โดยที่เขาไม่อึดอัดใจน่ะแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองอะมีค่าเขาไว้ไม่ใช่เราต้องตามตื้อเขาอย่างเดียวนะไม่ใช่คิดว่ากลัวจะแพ้อย่างเดียวแล้วก็ต้องตื้อตื้อตื้อน่ะมันเสียความเป็นลูกผู้ชายนะ แล้วยิ่งนายเป็นนอร์แมนด้วย ถูกไหม
พูดเหมือนกันกับพี่พลีทเลย ผมลืมคำว่านอร์แมนไปซะสนิทเลยผมขอโทษนะ
อืม ไม่เป็นไรนายยังเด็กนะ มีอะไรก็ปรึกษาฉันได้นะ คิดเสมอแล้วว่านายคือนอร์แมนนายมีค่านะ เข้าใจไหม
ผมจะทำให้ตัวเองมีค่าไว้ก่อน เดี๋ยวที่เหลือจะตาม่มาเอง
ใช ใช่ใช่พูดถูกถ้านายมีค่าน่ะเดี๋ยวผู้หญิงก็เข้าหานายเองนะ
โอเคใช่ไหมน่ะ
โอ้ โอเค
เอ๊ะ พี่สาวเล่นเพลงเพราะจัง
ขอบใจ
ให้คุณโจนาธานนั่งก่อนเลย
ล่าสุดแกรู้ไหมแกโดนน่าจะลูกสาวเขาอะบอกว่าแกไม่มีมารยาทใช่ไหม
เจมส์เห็นคุณลูคัสไหม
เออ ลูคัสเหรอ
ข้างในฮะ
เออข้างในนะครับ
ในเลยเมื่อกี้
อ่าโอเคขอบคุณมากสรุปเจอคุณโจนาธานไหมล่ะ
อ๋อเพิ่งคุยเสร็จเลยอ่ะ
เจอครับเจอเจอครับ
เยี่ยมเลยครับขอบคุณมาก
อ้าวโอเค
ไม่
ผู้หญิงคนเสื้อน้ำเงินหรือเปล่า ที่นายบอกอ่ะ
ใส่หมวกเดียวฉันนั่นแหละ
ใส่หมวกสีน้ำเงินเข้มใช่ป่ะ
อ่าประมาณนั้น
อ๋อไม่แปลกใจอ่ะตอนเขาเจอฉันแวบแรกเขาก็เขาจะเคร่งเรื่องพวกนี้น่ะ
จัดระเบียบนั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่จะประมาณนั้นก็ได้นะ จะเรียกว่าไงดีฉันชินแล้วล่ะ จะเรียกว่าชินก็ไม่เชิงสิ ฉันเหมือนฉันเข้าใจเขาหน่อยๆนะอย่างน้อยเขาก็ ชัดเจนแล้วละเรื่องนึง ไม่เหมือนใครบางคนน่ะ
ฉันจะไม่ยุ่งกับเธอ
ไม่เห็นจะชัดเจนอะไรเลย
ฉันจะไม่ยุ่งกับคนนั้นแหละ
อืมอย่างน้อยคนนี้ชัดเจนไงอีกคนไม่ชัดเจนอ่ะคนที่อยากให้ชัดเจนไม่ชัด
อืม
เอออีกคนที่มันไม่ชัดอะชัดเฉยเลยให้ตายสิ
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
เอาเปล่าเปล่าเปล่าฉันอยากพานายไปดูบ้านอีกรอบอ่ะ
มันอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
นายเห็นจุดที่ฉันมาใครยังอ่ะ นายเห็นรั้วบ้านหรือยังเออนั่นแหละ
รู้บ้านใคร
จะกระโดดก็ได้นะ ระวังหน่อย
เฮ้ยนั่นแหละ
สุดยอดเลยมาแก
เยี่ยม
นั่นแหละแกเห็นบ้านที่มีไฟเปิดไหมนี่แหละถึงแล้ว
นี่แกไม่โง่อะ บ้านใคร
บ้านเราไง
เนี่ยนะ
ใช่แล้วล่ะ
บ้านใครเนี่ย
บ้านเราไง
นี่นี่เนี่ยบ้านนี้นะ
เอ๊ะ
บ้านใครเนี่ย
นี่บ้านหมาบ้านเอ่อเจ้าบาวนี่มันอะ
ใครบอกนี่
หมาของพี่แม็กเวลเขา
แล้วต้องต้องอยู่ร่วม พวกเขาเลย
เราน่าจะอยู่กันประมาณนั้นมั้งฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหรือถ้าอยากจะอยู่แย่ก็แล้วแต่นายนะ
เออข้างในสิ
นี่ยุ้งฉางนี่ยุ้งฉาง ใครมาเปิดไฟทิ้งไว้เนี่ยโอ้
มันน่านอนกว่าเยอะเลยเนี่ย
ก็นอนไปสิเรายังไม่มีม้าเยอะขนาดนั้นน่ะ
เออ มันไม่ได้เหม็นไม่มีขี้เลยเอ้ยนี่กล่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เปิดสิ
มันใช่ของเราหรือเปล่า
เฮ้ยเปิดไม่ได้ ล็อก เออน่านอนอีก เนี่ยเลย
อ่ะดูเสพความว่างเปล่าไปซะ
ไม่มีอะไรเลย
เห็นความว่างเปล่าไหมล่ะมันจะมีสักวันหนึ่ง คิดอะไรมากคิดอะไรไม่ออกอยากจะมาอยู่ที่นี่ก็ ฉันก็ว่าผ่อนคลายได้ดีเลยนะ
นั่นแหละทำไมมัน
เอาปล่อยฉันพูดคนเดียวอีก
เนี่ยเนี่ยติดไว้เนี่ยมันก็อยู่ได้แล้ว นี่อะไรแบบ
ฉันก็ไม่รู้แผนที่มั้ง เจ้าของเก่าน่าจะยังเก็บไม่หมดอะ
สร้างแหละมั้ง
ใช่
มีอะไรเนี่ย
ก็ต้องรอเขาทำเรื่องให้มันเรียบร้อยก่อนนะ
เอ๊ะมันได้ยินเสียงงู
ระวังหน่อยใช่แล้วแหละ
อ่ะได้ไงได้ไงได้
เอาสิ
นี่นี่นี่เรียบร้อยแล้ว นายก็ต้องโตแล้วแหละนาย
ฉันคิดอะไรสนุกสนุกออกละใครถึงแบ็ควอเตอร์ก่อนชนะฉันไปก่อนละ คุณลุงคุณลุงเป็น sheriff หรือเปล่า
อืมฉันเหรอ
ใช่
ไม่ใช่นะฉันเป็นคนปกติเนี่ยเป็นชาวประมง
โอ้งั้นคุณลุงมีปลาให้ผมไหมอยากกินปลาใหม่
อืม โอ้ตอนนี้เนี่ยป๋าได้อยู่กับกัปตันแรมซี่นะ ฉันแค่มาส่งจดหมายให้เขาแล้วกำลังเดินไปหาเขา
ๆอ๋อเข้าใจละ เอ๊ะ มากฮะไว้ผมไปอุดหนุนนะ
ได้เลยว่าแต่ม้านายเนี่ย
ระวังหน่อยฮะมัน
ทำไมหัว
ว่าแล้ว
ชิบหายแล้ว
อ๋อว่าแล้วว่าแล้วกำลังจะเรียกกลับเลยระวังหน่อยระวังหน่อย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้ย จุก เมื่อวันเมื่อคืนก็จุกโอ้ย
เพราะเพิ่งวิ่งมาเหนื่อยๆเนี่ย โอ้ยขนาดเจ้าของมันยังไม่
เจมส์
เจมส์เป็นอะไร
เว้นเลย
นายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
หรือเปล่า
อะไรของแกเนี่ย ไปกินหญ้าไป
คุณคุณชื่ออะไรเหรอคะ
หมวก
ผมชื่อ
หมวกไอ้คุณของฉัน
ใช่นะผมเป็นลูกมือเขาเป็นลูกมือกัปตันแรมซี่นะเพื่อนผมเอง
อืมแต่งตัวดูดีสมกับเป็นพ่อค้าขายปลาเลยค่ะ
อืม แน่นอนเพราะว่าธุรกิจเรากำลังเดิมเนินไปได้ด้วยดีนะแล้วเราก็ตอนนี้กำลังแปรรูปอาหารเพื่อจะจัดจำหน่ายในเมืองนี้
อ๋อเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะเนี่ย
ปลาของเรานี่สดใหม่มาจากน่านน้ำทุกวันเลยผมไปจับกับกัปตันแรมซี่มา
ไม่ อ๋อว่าแต่ส่วนใหญ่จะออกเรือประมาณกี่โมงเหรอคะ
อืมเป็นสิ่งที่ตอบยากมากเลยเพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ของกัปตันน่ะถ้ากัปตันเขาไม่ดื่มเขาจะออกเร็วหน่อยแต่ช่วงนี้เขามีตังค์แล้วเขาน่าจะอยู่ที่บาร์บ่อยหน่อยนะเพราะว่าเหมือนร่างกายเขาต้องการแอลกอฮอล์นะกัปตันแรมซี่
อ๋อเผื่อว่าถ้ารู้เวลาที่แน่ชัดดิฉันจะส่งเจ้าดื้อสองคนนี้ไปขึ้นเรือบ้างนะคะเขาจะได้รู้ว่ากว่าจะได้ปลาแต่ละตัวมันลำบากขนาดไหนนะ
บอกเลยว่า หามรุ่งหามค่ำ
ผมสนใจ
กว่าจะได้ชุดดีๆใส่นี่มันเหนื่อยมาก
ก็ถ้าต้องการลูกมือนะคะก็สองคนนี้นะคะสามารถเอาพวกเขาไปดัดนิสัยโอ้ไม่ใช่สิเอาไปใช้งานได้นะ
เออ ผมก็อยากไป
แต่
ใช่
อยู่แล้วน่ะ
ว่าเรา
ไหม
ไม่โอเคแล้วนะเจมส์
ใช่ ใช่ฮะ
ได้ไม่มีปัญหา
เอองั้นเดี๋ยวคริสเดี๋ยวยังไงนะคุยธุเรื่องธุระกับคุณผู้ชายให้เสร็จนะเดี๋ยวฉันจะพาเจมส์ไปหาหมอนะ
ปกติฉันนั่งแต่เรือนะม้าฉันไม่ค่อยขี่หรอก
ผมอยากจะลองประสบการณ์เรือด้วยนะ ยังไม่เคยนั่งเลยอ่ะ
บอกได้เลยว่าถ้านายได้นั่งเนี่ย
ว่าแต่
ถ้านายเป็นคนเมาเรือนี่นายจะโคตรซวยเลยฉันบอกให้
อืม อยากรู้เหมือนกันน่ะแหละว่าตัวเองจะเมาหรือเปล่าไม่เคยรู้สึกด้วยซ้ำว่าการอยู่กลางทะเลเป็นยังไง มันคงจะเย็นน่าดูนะฮะอยู่ล้อมล้อมรอบน้ำขนาดนั้นนะแล้วปกติไปกันนี่ทั้งวันทั้งคืนนี่ได้กี่ตัวล่ะฮะ
โอ้ เลยว่าเป็นตัวไม่ได้นะ ปกติฉัน ใช้อวนอ่ะมันก็เลยได้เยอะ
เอ๋เขาไม่ได้ใช้เบ็ดกันเหรอ
ใช้เบ็ดแหละแต่ฉันพูดให้มันดูดีนะว่าฉันใช้หลายตัวฉันไม่ค่อยได้มาทำทีละตัวหรอกนะมันไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่
เยี่ยมไปเลย ดูเป็นทริคที่ดีนะเนี่ย
แต่ว่าแต่ นายนี่ น่าจะมีฐานะมากเลยนะที่เห็นการแต่งตัวของนายนะ
สวัสดีครับพ่อค้าชาวประมง
อ้าวหวัดดี
ผมจำพี่ชายได้ที่เข้าไปขายปลาที่ซาลูนหรือเปล่า
ใช่กับผมเองเนี่ยแหละ
แต่เนี่ยแหละกัปตันตัวจริงเสียงจริง
โอ้ พี่ชายกัปตันชื่ออะไรนะฮะ
แรมซี่บุตรแห่งโพไซดอน
ว้าวโพไซดอนเลยเหรอที่เขาคุมแสงอาทิตย์ได้หรือเปล่าและสายฟ้าน่ะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
น้ำอยู่นั่นมันเทพสุดนะ
ผืนป่าแน่ๆเลยอ่ะธรรมชาติสีเขียว
ไม่ใช่นะมันท้องทะเลนะ
อ้าว
ใช่พวกฉันทำประมงไม่ได้ทำป่าไม้
ให้ตายสิ ถูกต้อง
งั้นเขาก็ต้องคอยดูแลน่านน้ำอยู่สินะ
อืม
ดีเลยอ่ะพี่ชายวันนี้มีปลาเหลือไหม
เป็นธรรมดา อืมเล็บซี่จะมีปลาเหลือหรือเปล่า
อืมพอมีน่ะอยากได้ปลาอะไรล่ะอร่อยอร่อยนะไหมเดี๋ยวฉันเข้าไปทำ
ไว้หนุ่มนี่อยากจะได้
อื ทำที่นี่เลยเหรอทำเสร็จแล้วก็กินได้เลยอะ อย่าง
แน่นอน
ผมขอไปดูฝีมือได้ไหม
ได้สิ
สุดยอดเลยอะมีปลาอะไรแนะนำไหมอะที่คิดว่าอร่อยที่สุดที่เคยทานมานะ
มี bullhead กับ bluegill เนี่ย
บูเฮดฉลามหัวค้อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ทรามอคอสมัน hammerhead
นี่ก็เป็นหัวกระทิงดิ
อืม ไม่ใช่
อ้าว
ทางเอเชียจะเรียกว่า ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาที่เนี่ยหนวดเยอะๆนะ
หนวดที่ว่าหนวดมันคมๆด้วยปะ
อืม สัตว์ประหลาดนะ
ใช่ใช่หน้าตามันเหมือนสัตว์ประหลาด
อร่อยอย่าบอกใครเชียว
เอาเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเอาตัวนั้น
แปดสิบเหรียญ
อ่า จ่ายเลยก่อนเลยใช่ปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำก่อน
ราคากันดี
ขอดูขอดูขอดูว้าว นึกว่าแลบวิทยาศาสตร์ทะเลคือชีวิตของพวกพี่สินะ
ใช่แล้วเราโตมากับทะเลใช่ไหมคุณแรมซี่ตุ๊กตาที่อยู่ในเต็นท์เนี่ยคุณแรมซี่เขาไปเจอมาตอนไปเดินเรือ
ใช่
กลางทะเลเลยเหรอ
แต่นายเป็นใคร
นายเห็นซากงูเหลือมนี่ไหมมันเป็นงูพันปีนะจะบอกให้
พันปีเลยเหรอ
เล่าไปสหาย
ว้าวต้องเล่าแล้ว
นายรู้จัก World Serpent หรือเปล่า งูที่มันพันรอบโลกนะ
อสรพิษระดับโลก ว้าวอนาคอนด้ายังสู้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่มันเป็นตำนานนอร์สนะพวกชาวไวกิ้งก็ชอบพูดถึงกัน
ไวกิ้ง
ใช
ที่เขาพยายามล่าอาณานิคมและยึดดินแดนทางเหนือ
่ ใช่แล้วเนี่ยเนี่ย
ให้ตายสิคุณปู่ผมเล่าเรื่องได้สุดยอดมากผมชอบเรื่องนี้
งูพวกนี้สืบเชื้อสายมาจาก World Serpent
แล้ว มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
อืม ที่นี่เนี่ยเป็นสิ่งของที่จำลองมาแต่งูตัวนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับ World Serpent ที่ฉันกับคุณแรมซี่ไปเจอแล้วก็เลยสตาร์ฟทิ้งไว้
สตาฟนี่เหมือนเก็บไว้ให้มันนานๆเงี้ยเหรอ
ใช่ เรา ลอกหนังมันแล้วแช่เกลือแล้วตากแห้งไว้ก่อนจะเย็บมันเข้ากับพวกนุ่นให้มันอยู่ทรง แล้วก็มาตั้งโชว์ที่นายเห็นเนี่ย
แล้วขายปลาแต่มีงูเนี่ยนะ
นายรู้จักงูทะเลเหรอ
มันเดินทางน่ะ
โอ้งูทะเลสินะ
ใช่
ใช่
เยี่ยมแสดงว่าทะเลไม่ได้มีแค่ปลาสินะ
ไม่มีนายรู้จักแบ็คแมนไหมมัน
ไม่
ค้างคาว
คือต้นตำรับตระกูลแดร็กคูล่านายเคยได้ยินประวัติไหม
ใช่แล้ว
แดคูล่าที่ฟันจะคมๆอ่ะนะกินเลือดด้วย
อืมใช่
มันชอบดูดคอ
ใช่หวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยประโยคนี้
รู้จักไหมเนี่ย
ไม่อะ
เข้ามาดูใกล้ๆได้ฉันซื้อมาจากเอ่อเมืองที่เขาล่ำลือกันว่าแดร็กคูล่าตัวสุดท้ายเลยนะ
ไหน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 
ใช่แล้ว
นี่ไงติดอยู่ข้าง
เอ๊ะอ๋อเห็นแล้วล่ะ สุดยอดไปเลย
ตัวสุดท้ายของตระกูลแล้ว
ใช่
เจ้า
นายจะ
ชื่อว่า
นี่เนี่ย
ไม่มีวัน
ตระกูล
นะ
พบเห็นอีกแล้ว
ชื่อว่าตระกูลอะไรนะ
สองคนนี้เนี่ย
ชื่อว่าตระกูลแดร็กคูล่า
ว่าแต่ปลาผมเย็นหมดแล้วมั้ง
โอ้เสร็จแล้วนะลืมไป
ไม่ผิดหวัง
ลองกินก่อนค่อยจ่ายตังก็ได้
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ไม่อร่อยไม่ว่ากัน
ไม่อร่อยยินดีคืนเงินงั้นสินะ
ไม่อร่อยไม่คืนเงิน
ไม่คืนเงินเพราะยังไม่ได้จ่ายสินะผมลืมไป
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นไงกินแล้วรู้สึกอิ่มแล้ว
นี่ไง <coughs> นี่มันหลุดมาจากโลกแดนไหน
โอ้โห
โอ้โหอิ่มมากมีแรงด้วยผมว่านี่มันคือยาปฏิชีวนะชั้นดีมันเป็นยาที่
กินแล้วบรรลุ
ใช่แล้วล่ะ เห็นทุกอย่าง
ช่วยเรื่องสมรรถภาพด้วย
สัตว์แท้ ความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากทั้งหมด ของคุณพี่คนนี้
ใช่
ผมรู้แล้วว่าพี่เขาคิดอะไรอยู่อ่ะโอ้โห
อืม
อืมนั่นแหละ
พอกินปลานี้เข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ผมบอกเลยเรื่องราวนี้ต้องบอกต่อ
ใช่ นายต้องควรบอก
ใช่
ใช่แล้วล่ะโดยเฉพาะร้านดีๆแบบนี้
ใช่เลย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ว่าแต่มีส่วนลดให้ผมไหม
สดใหม่
ผมจะบอกต่อแล้วเนี่ย
ได้เลย
มีแต่เลดี้
ครั้งหน้า นายซื้อเท่าไหร่ปกติแปดสิบ
ครั้งหน้านายร้อยหนึ่ง
ดอลลาร์ ใช่แล้ว
เป็นส่วนลดที่ดีเลยจ่ายเพิ่มตั้งยี่สิบเนี่ย
แต่ถ้านายเป็น
ใช่แล้ว
คุ้ม
เลดี้สวยให้ฟรีคุณ
ให้ฟรีถ้าเป็น lady เหรอ
โอ้
ใช่แล้ว
แล้วผมจะให้ lady มาดี
แต่นายจ่ายก่อนแปดสิบเหรียญ
ใช่นายต้องจ่ายค่าปลาก่อน
อ๋อ <coughs> ไม่อร่อยเลยอ่ะเอออะไรก็ไม่รู้เลยขอตัวนะ
เฮ้ยพูดดีๆ
อ้าว
แปดสิบใช่ไหม
แปดสิบเหรียญใช่ สองสามสี่
แต่เรนะตัวดูดีขึ้นนะ
แน่นอน วันนี้ได้มาล็อตใหญ่กับกัปตันแรมซี่
อืมใช่
เขาก็ซื้อชุดมาแล้วแต่เขาไม่ยอมใส่นะชุดเขาดีของฉันนะ
มันร้อนน่ะ
เมื่อวานฉันก็ไปกับเขาน่ะ
คิดซะว่า
ได้ล็อตใหญ่
รายได้อะไรหรือเปล่า
ผมให้
โอ้ งั้นฉันให้ตอบแทนอีก
นั่นคือค่าความอร่อยนะฮะ
บอกเลยว่ามาครั้งหน้าเนี่ย
ให้แบบว่า
เผื่อนายหิวระหว่างทางบูกิวก็ไม่ใช่ว่าปลาหายง่าย มันเป็นตระกูลคล้ายๆ ปลาทู
โอ้ยรู้ลึกรู้จริงอ่ะ
ปลาทูแต่ถ้าเป็นผู้หญิงฟรีจริงใช่ไหมฮะ
โอ้
สวยให้ฟรีหุ่นดีขึ้นราคา
ฉันยังไม่รู้ชื่อนายเลยนายชื่ออะไรเนี่ยคน
อ๋อผมคริสฮาวินอร์แมนน่ะเรามาจากอังกฤษ
แล้วกันเฮ้ย
โอ
ว่าแต่
อังกฤษเหมือนกัน
้
ว่าแต่คริส เมื่อกี้เหมือนฉันจะเห็นคนที่หน้าสถานีเขาเป็นพี่สาวนาย
อ๋อใช่แล้วล่ะฮะคนนั้นเป็นพี่สาวผมเอง
เอ้ยไม่เอาหน้าเลย
ไม่เอานะ
ผมเข้าใจละผมเข้าใจเรื่องราวแล้ว
Hold on ไม่ไม่ไม่อย่า
ฉันถามหน่อยนะนายเห็นว่าฉันยืนกันสามคนเนี่ยนายเห็นใครอยู่กับผู้หญิงบ่อยที่สุด
ใช่
ตั้งแต่แรกแรกที่เห็นน่ะแล้วเขาถามหาพี่ผมมันมีอยู่คนเดียว
อ๋อ นั่น
แกเป็นผู้แพ้แล้ว
ผมเห็นอะไรติดอยู่ที่หน้าเนี่ยน่ะเอ๊
สิวหรือเปล่าช่วงที่ไม่ค่อยดูแลผิวอะ
มันเหมือนจะเป็นแป้งของความโกหกละ ใช่ใช่ใช่พี่ชายไม่ได้ปัดออกอะปัดมันไม่ออกไงล่ะเพราะพี่ชายโกหกอยู่
ถอดออกไปเลย
ว่าแต่มีอะไรกับพี่สาวหรือเปล่าล่ะ
ใช่มีอะไรเขาอะไรฮะ
มี
นายหรือเปล่าลูคัสใช่
เอาละ
เขาแต่งตัวดีนะเขาน่า
no way
จะเป็นคนมีฐานะ
no no ฉันแค่อยากให้เขาชิมปลาน่ะ
ถ้าจำไม่ผิดเขาชอบทานปลาอยู่นะ
บอกเลยว่าบริการรับประทานปลาเสร็จบริการนั่งเรือฟรี
ปลาฟรีเรือฟรีเหรอ
ฉันอยากจะถามว่าพี่สาวนายชื่ออะไรนะฉันลืมชื่อแล้วความแบบ
คนไหนเนี่ยพี่สาวผมมีสองคน
คนที่ใส่ชุดสีดำ
Hold on hold on
ไม่ ไม่
อยากรู้ชื่อพี่ผมหรือยังเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ลืม
บอกตำแหน่งที่ทำธนูมาให้ผมก่อน
ตายเถอะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย
ใช่
ว่ามันสำคัญไงล่ะเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะพี่สาวใครๆก็รักอ่ะ
Hold on man
เราต้องคิดให้ถี่ถ้วนกว่านี้แอมซี่แอรอยเลย
มันชื่ออะไรวะ
เอาไง
กี้ไปคุยกับเธอก็ไม่ถามชื่อเธอ
ใช่เป็นความบื้อของเพื่อนฉันเอง
ถามแล้วนะ แล้วก็ชื่อเธออธิบายแบบว่า
บรัดดี้โคตรเขาเลย
เต็มยศเลยล่ะเธอไม่
อ่ะผมใบ้ให้แล้วกันเธอมีนามสกุลว่านอร์แมน
นอร์แมนออสบอร์น
ชื่อนามสกุลสิ
ตระกูลใหญ่จากเกรทบริเตนเลยเหรอ
อืม อยากทำความรู้จักมากกว่านี้นะ
ใช่เราเป็นคนบริติชด้วยกัน
ใช่
มาจากบริติชเหมือนกันเหรอฮะ
เราได้รู้จักกันไหม
ถึงฉันจะไม่ใช่คนบริติชแต่ฉันมีใจรักในวัฒนธรรม
มีแค่ไอ้หนวดครีมข้างๆฉันแหละมาจากอเมริกันแท้ๆ
ใช่
จริงกันแค่
ฉัน มาจากลอนดอนแรมซี่พอ
ฉันถูกต้องนั่งเรือไททานิกมาพร้อมกัน
ไม่ใช่ ยิ่งในหมวกทรงสูงข้างๆนะแค่พูดด้วย
ไว้ผมจะพาพี่สาวมาให้รู้จักละกันใช่ผมเห็นออร่าสีขาวเจิดจ้ามาเลยพอพูดถึงชื่อนี้พอผมพูดถึงพี่สาวผมเท่านั้นแหละคุณดูเปล่งประกายเลยนะ
ใช่ โอ้
ใช่
จระเข้นั้นชอบงับคุณ
โห เปล่งประกายไม่ว่าแต่ฉันว่าลูคัสน่าจะเปล่งแล้วแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีเวนเลย
พี่ชายผมว่าพายุจะเข้าแล้วล่ะเราไปหลบพายุก่อนไหม
อืม
เอาเดี๋ยวเรามีเต็นท์เราหลบในเต็นท์น่ะ
เข้าเต็นท์ก่อนละ
ใช่
อ๋อผมว่าเดี๋ยวผมไปหลบที่ซาลูนดีกว่านะ
โอเค
พี่ชายผมหายหมดแล้ว
ไว้เจอกัน
ไว้เราตั้งโต๊ะ
ไว้จะแนะนำพี่
ไว้เจอ
ก็
สาวมาให้แล้วกันนะแย่พี่สาวเลยเลย
กัน
<laughs> ถ้าอยู่ตรงนั้นต่อผมว่ายาวอ่ะสามคนนั้นคือแบบอย่างเอาเล่นด้วยเล่นใหญ่เลย